ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกับทางช่อง PTM Bike&Car นะครับผม ครับวันนี้ผมมีคลิปมานำเสนอนั่นก็คือ การเขียนวงจรคอนโทรลไฟฟ้านะครับ ครับวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปที่แก้ปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับวิชาเอกของผมครับก็คืองานไฟฟ้านะครับผม ครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ เป็นการเขียน การควบคุมไฟฟ้าครับก็คือจะใช้ อุปกรณ์ ชุดนี้ครับ เป็น Push Button ครับผม NO และ NC ครับผม แล้วก็ ใช้รีเลย์ 12 โวลต์ DC ครับ 14 ขาครับผม ก็พี่ๆท่านใดที่ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าก็สามารถ ดูวิธีการเขียนของผมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ครับเอามาเริ่มกันเลยครับผม ผมก็จะเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็จะกาง เส้น จำลองครับผม ก็เริ่มแรกจากแหล่งจ่ายไฟครับผม อันนี้เป็น 24 ครับผมก็ สมมุติว่าเป็น 12 โวลต์นะครับผมก็เดี๋ยวเขียนเสร็จผมก็จะ ลอง ต่อให้ดูครับกับตัวอุปกรณ์ที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ แหล่งจ่ายไฟครับผม แล้วก็ผมจะใช้ push button ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น NC ครับ ผมก็จะลากจากตัวนี้ มาจัดวาง แล้วก็ กำหนดเป็น S1 ครับผม ครับแล้วก็ลากเส้นครับ สมมุติเส้นนี้เป็น สายลายครับเป็นเส้นที่มีไฟครับก็คือเส้นบวก แล้วก็ ผมก็จะวาง NO จัดตำแหน่งครับ ตัวนี้ก็กำหนดเป็น S2 ครับผม S2 แล้วก็ ลากเส้น S2 ก็คือตัวนี้ครับ NO ครับผม แล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นรีเลย์ครับผม แล้วก็ลากเส้นจัด อุปกรณ์ ตัวนี้กำหนดเป็น R1 ครับ ก็ลากเส้น ก็คือตัวนี้ครับผม ต่อเข้าแล้วก็ ลากตัว0โวลต์ครับก็คือขั้วลบสายลบ ครับผม แล้วก็ลอง กดจำลองดูครับถ้ากด S2 ก็คือมีไฟ เนี่ยครับ กดติด ปล่อยดับ กดติด ปล่อยดับ เนี่ยครับก็คือครบวงจรแต่มันยังไม่ล็อกนะครับ แล้วผมก็จะมาเขียน interlock เพื่อให้มันทำงานนะครับผมก็คือกดติด ปล่อยก็ติดแล้วก็มากดดับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ลาก ตัวนี้เข้ามาเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้า contact ครับผม หน้า contact ก็กำหนดเป็น R1 ครับ เป็นหน้า contact ของรีเลย์ครับผม แล้วผมก็จะลากเส้นมา ต่อกับ เนี่ยครับ ระหว่างขาออกของ S1 นะครับ ก็ลากเข้ามาที่หน้า contact แล้วก็ขาออก ก็มาต่อที่ เส้นของ ขาออกของ S2 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้จำลองเป็น มอเตอร์หรือใช้เป็นหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะ ใช้เป็น เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับโอเคครับ แล้วก็มาต่อ common เข้ากับ เส้นนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น สายสีดำก็คือเป็นขั้วลบ ลากมาต่อเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรา เนี่ยครับแล้วก็เราก็มาลอง เปิดใช้งานดูครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกดพอผมกด S2 ปุ๊บ ไฟก็จะมา สั่งกับ ตัวรีเลย์นะครับ สั่งตัวรีเลย์ทำงานแล้วก็หน้า contact ก็จะทำงานครับผม หลอดไฟก็จะติดนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ แล้วผมปล่อยออก ปึ๊บ จะสังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีไฟมานะครับ ไฟมันก็จะวิ่งผ่าน S1 มา ผ่านหน้า contact ที่ผมต่อ interlock ไว้นะครับ ก็จะมาเข้าตัวรีเลย์ทำงาน แล้วก็มันก็จะล็อกแล้วก็ที่หลอดไฟผมจะต่อเข้ากับ หน้า contact เพื่อให้ทำงานด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วผมจะกด S1 เพื่อปิด ไฟก็จะดับ ครับผม กด S2 หลอดไฟติดครับ โอเคครับ แล้วก็ปิด S1 หลอดไฟดับครับผม ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปผมก็จะ ทำการต่อกับตัวอุปกรณ์ชุดนี้นะครับผม เนี่ยครับ ทั้ง3ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะใช้พัดลม จำลองเป็นมอเตอร์แทนแล้วกันนะครับผม ก็จบกับการเขียนวงจร ควบคุมไฟฟ้าเบื้องต้นครับ จากโปรแกรม FluidSim นะครับผม หรือพี่ๆท่านใดที่ เป็นช่างไฟฟ้าอยู่แล้วก็ มีคำแนะนำอะไรก็แนะนำผมได้นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ ไม่ได้เรียนจบทางด้านไฟฟ้ามาก็สามารถ เขียนวงจรตามผมแล้วก็ลองทำดูได้นะครับผม มีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับ โอเคครับ
ส่วนใครที่ชอบเล่นโซเชียล
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะกับข่าวของอีลอน